สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกันยามแลงๆ ครับ ออกมาหาใส่มองคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินครับผม มื้อนี้ทีมงานซาเล้งครับ มีแต่ซาเล้งบัดนี้ มาผู้ละคันผู้ละคันเลยเนาะ สี่คันสี่คนครับ มื้อนี้สิอยู่พักกินข้าวแลงอยู่นี่ครับผม พักค้างคืนครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเพิ่นกำลังลงใส่มองอยู่ครับพี่น้อง โอ้ย ยังลอยอยู่กลางน้ำอยู่พุ่น ตัวนี้เป็นรถเกกึม <laughs> ได้ผักเครื่องหอม แล้วก็มีดเนาะ มีฮอดหน้าไฟ ข่า เครื่องหม้อ ข้าวคั่วหัวหอม เตรียมต้ม เตรียมก้อยกินพี่น้อง ติบข้าว โอ้ ส่วนรถคันเดียวได้หยัง มีเต็นท์พร้อม ตอนนี้ผมก็ใส่มองแล้วล่ะครับ แต่ว่าไอ้ ถ้าพี่ไอ้กึมก่อน กับลูกพี่อุ หาทีมงานกันอยู่ครับผม จักหน่อยจั่งสิลงยามครับ ยามมองขึ้นมาค่ำพอดีเนาะ
ค่ำแล้ว มืด
มืดตื้อ
ๆ เอาโจกมา
บ่ได้โจกน้ำมากินบ่บัดนี้ เอา มีแนวกินเนาะ
โจกเก่าไง ตอนนั้น
ฮะ
โอ้ย เขาตัดทิ้งเบิดแล้วบ่เนาะ จูดทิ้งเบิดแล้ว
โอ้ โอ้ แมงไม้หลายเด้ มืดๆ เลยมัน
นะ มัน
ลูก
ต้องมาหากินข้าวปลาอีกตัวนี้
กินข้าวปลา มาหากินข้าวปลาเนาะมื้อนี้เนาะ เอาบรรยากาศกินข้าวนอกบ้าน
เป็นเดียวครับ
ทุบ ไม่ใช่ผ่า
มันยังดำๆหมอมันจี้ปิงเลย
ผ่าเขาด้วย
มันถึกมอง ถึกมองถึกมอง
<laughs> ตีกมอง มาลูกพี่อูมีสักบกพร้อมตัวนี้
ไผ คันไผอยาก
มาจัดสักบกสักบก
ได้กับแกล้มก็ใส่ไฟกิน
โอ้ชัดเจนเนี่ย
สักบกก็แมงเมา แมงเมาหลายคักมัน
ยำของ
แมงเมาออก อึ่งออกบ่จัก
อึ้งอยู่ใส่ฝนก็บ่ตก ฝนตกเพราะว่าอยู่ เฮ็ดเป็นตาแซ่บทีเดี
หอยเชอรี่ครับ ตัวนี้สิก้อยกิน ปลาบ่ค่อยมันมันแต่หมกหอย แน่สรุปอูเพิ่น เมนูก้อยปลาคือเก่า
คุยคุย
คั้นส้มบักนาวบ่
คันบ่ดับปานใดก็ว่าน่ะได้แต่มักหอย
มีบักนาว คั้นส้ม
อืม บ่ได้อยู่บ่หอย
ลวกบักนาว
พอได้อยู่มื้อนี้มักหอย
เดี๋ยวกันมั่ง
โอ้จอมยุทธ
เสียงเบียร์บ่
ไป
สิกินอิหยังล่ะบัดนี้คือมาหา
หาหอย
จี้หอย
หาหอย
กินจี้หอยกินเด่นมัน
ตกสิเข้า
ดังไฟบักลุกๆเลย เด้อเปลือกหอยจี ผักเอายอดอะล่างมาเฮ็ดผักกินก็ได้ครับ
พ่ออยู่บ่ผม
คั่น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 
เป็นแถวเด้อเว้ย
เออเรามาเรามา
มีแต่แนวแซ่บๆ
เพิ่นเอาแล้ว
อย่าเอาให้เพิ่นเรา
เอาแล้วให้เพิ่นเลยเด้ นั่ง ก้อยหอยกับก้อยปลาล่ะเพิ่นดึก อยู่สดครับพี่น้อง
โอ้ ใส่หมอท่าทางแท้
ไป กินข้าวหมอเลยมัน เอาแบบ ตรงตลอด
แบบวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะ หันไประบาด
เนี่ยไปยังไปอยู่รถ
โอ้ยเหยียบไฟเพิ่นนี่ยัง ออกนี่
คืออยู่รถออกบัดไปไส
มันกรีดหมูพนัง โอ้ เหมือนเพิ่นอยากอีงอยู่อยาก มา
ไล่ป้องเขามันจะคุกขืนคู่ดังเลยเนี่ยนะ
คู่ตาหลุด
คู่ตาย
เช้าอะยะว่าซั่น
มาใส่หม้อมันไล่กัด
มากิน